ครับเพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกากับอีก หก นาทีของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดวันนี้พาเพื่อนๆมายืนอยู่ที่แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของกัญญารัตน์พีรีคือหลานสาวของน้องแอ้นะครับของบุญทันพีรีน้องชายคนที่เจ็ดนะครับ คนที่เจ็ดนะครับ อา อายุร้อยกว่าวันนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เบอร์เก้าเก้าเจ็ดเก้าสี่เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ร้อยกว่าวันเนี่ยก็เก้าเจ็ดเก้าสี่กับเก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เนี่ยผลผลิตอันไหนจะสูงกว่ากันแต่มองว่าข้างบนเพื่อนๆลุงเฉลิมพีรีสมคิดก็จะเห็นว่ามีความสม่ำเสมอ ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีแม้ว่าจะเจอเรื่องของวิกฤต ฝนฟ้าไม่เป็นอกเป็นใจนะครับเราไม่แน่ใจว่า พันธุ์นี้ พ่อน้องแอน้องชายคนเล็กบอกว่า เป็น พันธุ์ที่ ทดลองใหม่นะครับ เป็นทดลองใหม่ ก็คือเป็นเบอร์ใหม่ที่ใช้ในแปลงนี้ พันเบอร์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เคยทำสถิติสูงสุดของรุ่งตะวันพีรีน้องชายคนสุดท้ายคนที่เก้าของลุงเฉลิมเนี่ยน้องของบุญทันอีกทีเนี่ย ดีที่สุดฤดูหนาวนะครับก็ไร่ละประมาณสอง ตันสองร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อไร่หรือไร่ละถ้าคิดเป็นถังนะครับ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าถังต่อไร่ดูว่า ต้นฝน เจอแรงบ้างอะไรบ้างจะเป็นยังไงฝักก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวขโมยเข้าไปก่อนสามฝักนะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีความต่างกันอยู่ ลุงเหลิมจะเก็บข้อมูลสักนิดนะครับเพื่อนๆครับ อยากจะเอาข้อมูลไปแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็น ขอเขาห้าฝัก ขอเขาห้าฝักนะครับ ยามเช้าเช้า แปดนาฬิกาเศษๆของวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าวโพดแปลงนี้ของน้องแอ้แปลงที่หนึ่ง น้องแอ้มีพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อยู่ยี่สิบสองไร่แต่เป็น มีแปลงล่าสุดเนี่ยเป็นป่าส้มโอติดอยู่ประมาณสัก สามสี่ ไร่นะครับเดี๋ยวดูว่าผลผลิตจะเป็นยังไงวันนี้ก็เลยยามเช้าๆพาเพื่อนๆมาดูแดดจัดทีเดียวนะครับ พายุเข้าไทยซิลากูไม่มี ผลกระทบใดๆแม้แต่เม็ดเดียวของอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับยามเช้าๆวันนี้ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลยพามาดู นะครับแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับพันเบอร์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่นะครับ ว่าผลผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็รถเกี่ยวพร้อมแล้วเหลือแต่เจ้าของจะมาแล้วก็รถก็จะทำงานเดี๋ยวลุงเหลิมจะพาเก็บ ช่วงต่อๆกันไปให้มาดูว่า อาชีพ เราต้องให้ความสำคัญนะครับไม่ว่า ฝนฟ้าจะตกไม่ตกไม่เกี่ยว เรามีอาชีพเราต้องทำ เรามีอาชีพเราต้อง ปฏิบัติดำเนินชีวิตตาม พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่พา ทำมาหากินกันมาอย่างวิถีคนไทยเรานี่แหละครับเพื่อนๆครับ